ครับ กับผมนายโยธินทับทิมทองนะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแม่ฮ่องสอนนะครับก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เหมาะกับการเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับหลังจากโควิดเนี่ยผมว่า จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีความสวยงามในเรื่องของธรรมชาตินะครับโดยในช่วงนี้ ช่วงฤดูฝนหรือว่าช่วง Green Season เนี่ย นะครับผมอยากจะเชิญชวนเนี่ย นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ เดินทางมาท่องเที่ยว จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับในเรื่องของ super deal super chill ซื้อ 1 แถม 1 ที่พักลด 50% และแถมอีกคืนหนึ่งนะครับท่านใดที่สนใจเนี่ยเข้ามาดูใน Facebook ของททท.สำนักงานแม่ฮ่องสอนได้เลยข้างในนั้นจะมีรายละเอียดและเบอร์โทรนะครับไอตัว super chill super deal เนี่ยเรามีจำนวนจำกัดนะครับโดยเราคัด สรรโรงแรมที่เป็นโรงแรมที่ดีในอำเภอปายแม่ฮ่องสอนแม่เสลียงก็คือสรุปแล้วทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยซึ่งมีบรรยากาศที่มันสวยงามท่านมาแล้วมันคุ้มค่ากับการเดินทางการท่องเที่ยวและก็คุ้มค่ากับเงินที่ท่านจ่ายไปนะครับและสิ่งสำคัญคือแม่ฮ่องสอนเนี่ยมาท่องเที่ยวมันปลอดภัยผมถือว่าเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวแบบ safety zone นะครับก็อยากจะเรียนเชิญเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนและอีกอย่างหนึ่งที่เรามีแคมเปญก็คือในเรื่องของ Drive and Chill ก็คือท่านใดที่มา เที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วอยากจะขับรถท่องเที่ยวจากจังหวัดเชียงใหม่ มาปายแม่ฮ่องสอนนะครับเรามีบริษัทนำเที่ยวเนี่ยที่ร่วมโครงการกับเราเนี่ย5บริษัท ท่านสามารถจะขับรถมาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ท่านซื้อนะครับ ไอ้5บริษัทที่เข้าร่วมโครงการกับเราเนี่ยท่านจะได้รับคูปองท่องเที่ยวเนี่ย 1,500 บาท แล้วก็เอามาใช้ในสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการกับเรานะครับถ้าท่านขับมาถึงที่แม่ฮ่องสอนท่านก็จะได้รับ certificate ฟรีในคูปองตรงนั้นก็จะมีแถมเป็น extra ให้กับท่านนะครับฉะนั้นท่านใดที่สนใจเนี่ยผมอยากให้ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่ TAT แม่ฮ่องสอนตรงนั้นจะมีบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณครับ
สถานที่ท่องเที่ยวของแม่ฮ่องสอน มีเยอะไหมครับ
จริงๆสถานที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยมีเยอะนะครับโดยเฉพาะ อำเภอปายเนี่ยนะครับมีกองแลน นะครับมีเรื่องของจุดชมวิวหยุนไหลสะพานประวัติศาสตร์อันนี้คือที่อำเภอปายนะครับแล้วก็มีในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยวสุขภาพสปาเงี้ยใครมาถึงปายแล้วอยากจะแบบผ่อนคลายสบายๆนะครับอึดอัดกับ สถานการณ์ที่มันเครียดมานานแล้วมาที่ปายเลยมานวดสปานะครับมาท่องเที่ยวธรรมชาติอันนี้คือที่ปายนะครับเลยจากปายขึ้นไปที่อำเภอ ปางมะผ้าอันก็จะเป็นอีกอำเภอหนึ่งซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเรื่องของ adventure นะครับเลยจากปางมะผ้าขึ้นไปก็จะเข้าที่อำเภอเมืองก็จะเป็นในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ไปทางตอนใต้ก็เข้าไปที่แม่เสลียงแล้วก็แม่ลาน้อยอันนั้นก็จะเป็นท่องเที่ยวในเรื่องของเชิงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็มีเส้นทางท่องเที่ยวแบบ อย่างแม่ละน้อยเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวในเรื่องของ agro tourism คนที่ชอบกาแฟชอบโครงการหลวงเนี่ยท่านก็สามารถที่จะขับรถเข้าไปท่องเที่ยวในพื้นที่ตรงนั้นได้นะครับ จะเห็นว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเรามีเส้นทางท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ท่านสามารถที่จะ เอาครอบครัวเพื่อนฝูง ขับรถมาท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็น loop ได้เลยนะครับ จากเหนือลงมาใต้ จากใต้ลงมาเหนือสลับกันได้นะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ